กราบสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ช่อง kookkaigaming ของเราก็มาแนะนำเกมกันอีกเหมือนเดิม ขอบคุณสำหรับ หนึ่งร้อย sub ด้วยนะครับ ตอนนี้ ขอบคุณอย่างมาก ว่าแล้วครับรับชมในตัวเกมกันเลยครับผม โอ้โห ภาพ Darkness Divinity โอ้โห โอ้โห กราฟิก พระเจ้าจอร์จ โอ้โห โก เอจริงๆ ถ้าใครเก่งภาษาเนี่ยเสพเนื้อเรื่องแบบนี้ผมว่ามันมันจะสนุกมากเลยนะเนี่ย เกมเนี่ย แต่เสียดาย ผมก็ไม่ไม่เก่งภาษา โอ้โห แต่แต่สวยอะดูตัวละครนี่ครับเนี่ย จัดว่าเด็ด โอ้มุมมองแบบไอ้นี่ด้วย แนวตั้งด้วย เขาเรียก Idle ใช่ไหม Idle rpg โอ้แต่ภาพสวยจัดอะเป็นไงครับ แหม่คมกริบคมกริบ ผ่านไป Tap to close ไป ไปต่อ เปิด ปั๊บ นี่เขาก็สอนอยู่ทำเนี้ย โอ้แต่สวยจริงครับภาพ อือหือ สุดยอด Go ต่อสู้แบบออโต้เลยครับเนี่ย สบายสบาย เน้นเสพกราฟิก มี skill ให้ใช้ อ๋อ มี skill ให้ใช้ด้วยครับเนี่ย นี่ นักบวชสาวของเรา ยังไงล่ะจ๊ะ พระเอก อัศวิน โอ้โห เป็นไงครับ skill อย่างอลัง อ๋อ บังคับได้แล้วครับ ตอนนี้บังคับได้แล้ว เล่นแบบมือ ได้ด้วยมือเดียวเลยเนี่ย อ๋อ ออโต้ก็ได้ บังคับก็ได้ โอ้โห ดูเจ้าเหมียว เจ้าเหมียว ใช่เจ้าเหมียวหรือเปล่า ใช่หรือ เดี๋ยวดูกันยาวๆเลยนะครับเนี่ยเกมนี้ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับถ้าคลิปมันยาวเกินไป เพราะบางทีมันแบบมันมันอาจจะสอนเยอะ หูโดนดูดเข้าไปแล้ว วับโผล่ไปที่ไหนเนี่ย เราไม่ต้องบังคับก็ได้ครับออโต้ได้เลยกดเนี่ยรูปรูปที่เป็นรูปเท้าเนี่ยครับ เนี่ยเขาก็จะวิ่งเดินอัตโนมัติเลย สบายสบายเลยเราอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เก็บของล่ะ โอ้ ออโต้มากก็ไม่ดีนะครับเนี่ยวิ่งเลยด้วย วิ่งเลยของที่จะเก็บอะ โอ้โหเป็นไงท่านอัศวิน monster โอ้โหโดนดาบปักเออ เออโอ้โห อ้าวแล้วไปดึงดาบออกเพื่อ นี่ก็ต้องใส่กันแล้วสิโอ้โหโอ้โห แรง ปาบหวดมาโอ้ย อือหือ เอาปึ๊บ โอ้ยเบรกไว้ก่อน หมดสภาพครับชอบเลย เกม แบบ แนวอัศวินแบบนี้แล้วแบบโอ้โหดูภาพดิ ใส่ ปึ๊บ นี่เจ็บอะสิ เจ้ายามะเออ <laughs> เสร็จ เคลียร์ โอ้ได้ดาบมาแล้วดาบสามดาวด้วยไป ไปที่การสอนต่อ Summon Gate Tap to enter กดเข้าไป มาแล้วแล้วผมโอ้โหไปครับดูตัวละครเดี๋ยว แจ่มจรัส เล่นกันเพลินเลยครับเกมนี้เป็นยังไงครับเนี่ยตัวละครของเรา นี่เหรอที่ได้มา Clock Tower Made เอ โอ อี โอ้ยโจมตีแบบหมู่ด้วยน่าจะแจ๋วอยู่ ไป Formation จัดทีม โอ้ตัวนี้สี่ดาวเลยอะ จิ้มเข้าไปครับแล้วก็ลากได้ลากได้ครับลากซ้ายลากขวาลากไปตรงจุดที่เขาวางเนี่ยที่ตำแหน่งที่วางตรงไหนก็ได้ครับเนี่ย แต่เขาให้ mage มันต้องอยู่หลังอยู่แล้วใช่ไหมเป็น mage แบบ กึ่ง support อะไรอย่างเงี้ยวะ ไป ได้สมาชิกทีมเพิ่มแล้วคราวนี้นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยเลยของเลยของใจเย็นเพื่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน เก็บของก่อน ชึ้งเอ้ย ชุดเหรอหรืออะไรเนี่ย นี่ครับมุมมองกล้องเขาจะแบบจะไอ้นี่เองเลยนะ แบบเขาจะหมุนเองเลย ไม่ได้แบบวิ่งแบบทื่อๆตรงๆอย่างเดียวนะมุมกล้องเขาหมุนได้เองได้ด้วย ทำอะไรเนี่ย อ๋อ skill อ๋อ skill เขาลากคนคน mage ตัวเนี้ย ตัวที่สี่เนี่ย skill เขาต้องลากทิศทางด้วย ชิงเรียบร้อย เอ็ม วี พี ด้วย ระดับสี่ดาวไม่แรงได้ไงแล้ว โอ้แต่ตัวละครแจ่ม โอ้ต้องซื้อด้วย แหม สามสิบเจ็ดบาทไทยเหรอ โจนออฟอาร์คครับมอ เอาไปต่อไปต่อเฮ้ยเดี๋ยวรับของก่อน เพชรแดง น่าจะเอาไปไอ้นี่ได้มั้งเนี่ยนะ ผมว่าน่าจะเข้าเอาเอาแบบไปซื้อของซื้ออะไรได้มั้ง คิดว่างั้นนะครับ ตามสไตล์ เฮ้ยเลยกล่องเลยกล่องอีกแล้วแหมเก็บก่อน ไม่ได้ เสียของ วิ่งเลยผ่านไปเฉยได้ยังไง โอ้โหโดนอะไรเนี่ย โอ้มีคัสซง cutscene ด้วยครับเนี่ย มี cutscene ให้ดูด้วย ดีดีดี เกมดูไม่น่าเบื่อดีอะ เกมแบบไม่ได้มุ่งเน้นแบบแต่แบบต่อสู้อย่างเดียวนะมี cutscene ให้ดูด้วย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยสู้ไม่ได้อะ อะไรอะ ตายหมู่ What อ๋อนี่คือแบบเรา แพ้ออกมาหน้าสอนแล้วสอนเนี้ย นี่แล้วก็ up level up level ไปแล้วนะ ไปเลเวลสิบแล้ว up level ทุกอย่าง ออก นี่เนื่องจากเราสู้ไม่ได้เราอ่อน ชิงชิง นี่ครับเก็บ พวกอัญมณีกับขวดน้ำยาอะไรเนี่ยเอาเอามา up level แล้วก็ใช้เงินด้วย เอาแล้วทำไมไม่อัพตัวนี้ล่ะโอ้ ให้ไปรู้เยอะเหรอ เอาไปไปลุยกันแล้วอีกตัวทำไมไม่อัพให้เรา เออ go ไหนลองไปใส่กันใหม่ดิคราวนี้ มา โอ้โหเป็นไงโหดกว่าเดิมครับไปอัพเลเวลมา โอ้ตีสองทีตายครับมอน เป็นไงสุดแข็งแกร่ง ไปกันต่อครับดูที่เขาจะมีสอนอะไรอีก นี่ไงภาพ สวยนะ สวยนะจ๊ะภาพ อะไรเอ่ย อะไรไม่รู้อะ อ่ะ จิ้มไปแล้วกัน โอ้เขาให้เลือกเลือกของแหมเราไปเลือกเพชรแดง ก็ผมไม่รู้นี่ครับผมแปลไม่ออก เออ เดี๋ยวเข้าไปดูฮีโร่เลย เอออัพเลเวลก่อนดีกว่า เดี๋ยวอัพให้หมด จะได้แข็งแกร่งหน่อยโอ้นี่ ปลดล็อก skill เหรออ๋อ ถ้าอัพก็จะแบบปลดล็อก skill ไปเรื่อยๆครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่ละตัวจะมี skill เนี่ย แต่เดี๋ยวเราเราปลดตัวนี้ดีกว่า ให้เป็นเลเวลยี่สิบสิ นี่ ดูนี่จะโหดขึ้นโอ้โหหมดเลยน้ำยาเรา โอ้ อัพได้อีกไหม ได้ไหมไม่ได้นะ ได้แค่เลเวลสิบเอ็ด คราวนี้เกียร์เกียร์เอ้ยเดี๋ยวเขาคงสอนครับเดี๋ยวเล่นไปก่อนแล้วกันเนาะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เดี๋ยวเขาก็สอนเรา เราจะมาข้ามขั้นตอนไม่ได้ อาจจะยาวสักหน่อยนะครับเกมนี้อยากให้ดูบรรยากาศในตัวเกมครับ ถือว่า งาน ดีเลย โอ้ได้ใครมาร่วมทีมด้วยเนี่ยโอ้ ไอ้ชออุ้ยโอ้โหเป็นไงดูดเข้าหากัน นี่ยิงลำแสงโอ้โหตายหมู่โอ้โหคอมโบนี้ โหดโหด โหดมาก summon เกียร์อีกแล้วมา summon อีกแล้ว โอ้ summon ฟรีอีก สิบครั้ง ขอแจมแจมหน่อย ฟู โห แม่มด ยังแจม โอ้ได้อะไรมาเนี่ย Blood Moon Tank Control เป็นแทงประเภทควบคุมเหรอ Clock Tower Support Debuff โอ้ตัวนี้ Debuff โหยังไงครับ ได้สี่ดาวมาสองตัว ดังนั้นก็ rare epic สองตัวนอกนั้นก็ rare แล้วก็ common สองตัว ก็ผมว่าก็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 น่าจะเกลือใช้ได้อยู่นะ นี่ ใส่ไปเลยปาบเลเวลสิบ ไอ้ตัวนกไอ้ตัวนก เป็นไงพี่น้องเป็นไงดูสิ ดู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  ภาพเพิ่มมาจัดทีมใหม่ครับคราวนี้ จัดลงไปท่านผีก็ดู นี่ support tank ครบ confirm ไป โถเข้ามารับของทำอะไรเนี่ย ไปสิ ไปลุยให้เราดูสิ ว่าพวกท่านจะแข็งแกร่งขนาดไหนเก็บของก่อนเสียดาย เอาเข้ามาอีกแล้วอู้ อ้าว ไปมาไม่เข้า quest เลย ไปไปวิ่งอัตโนมัติไปตุ้ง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  เดี๋ยวค่อยรับของเดี๋ยวให้พี่น้องดูทุกคน นี่อันนี้เลือกอะไรตั๋ว summon หรือเปล่าข้างล่างนี่น่าจะใช่นะผมว่าข้างบนจะเป็นเพชรแดง โอ้เป็นไงครับดู cutscene เอฟเฟกต์ในเรื่องภาพอย่างแจ่ม อย่างกับเกมในคอมเลยอะภาพ ว้าเป็นไงเรา โอ้โห เฮ้ย ตุ้ม โอ้โหลืมใช้ combo อ๋อไม่เราไม่มีท่านตัวนั้นนี่หว่า พ่อมด ที่มันดูดไปดูดเข้ามารวมกันนะ โอ้โหทำไมอัศวินเรา โอ้ หิวหิวมู อ้าวโอ้โหยังไม่ได้ใช้ของ โจรสลัดตัวนี้ให้ดูเลย มามีชุดเกราะมีอะไรละนี่โจนออฟอาร์คใช่ไหมคนนี้ เท่ มาตอนนี้ก็เข้าสู่ การสอนการใส่ชุดนะครับพวก อาวุธชุดเกราะยุทโธปกรณ์ทั้งหลาย เนี่ย equip ไป จิ้มที่หัว Quick Equip ก็ติดตั้งอัตโนมัติ เลยมันจะเลือกอันที่ดีที่สุดนั่นแหละให้เราคิดว่านะ Continue ไปเริ่มต้น ไปกันต่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของเก็บของเพื่อนใจเย็น เหมือนอะไรตะเกียงเลยหรืออะไร นี่ครับดูดูภาพเนี่ยมุมกล้องมุมกล้องเขาเปลี่ยนเองครับเนี่ย เล่นกันสบายๆครับเป็นระบบออโต้ครับ ชิวๆเสพภาพ กับบรรยากาศในตัวเกม เท่านั้นผมว่า ไปไปกันต่อโอ้ท่านโจนออฟอาร์ค ซัมมอนเนอร์อะไรไม่รู้สักอย่าง ไนทาวเวอร์อีกแล้ว Flying Ship ขึ้นไปที่เรือ Enter Deploy อ๋อเขาก็จะพาย้ายไป ที่อื่น use use confirm เปิดหีบเหรอ new feature and เรือก็พามา มาแล้วครับมาแล้ว Sun Power เข้าสู่โหมดต่อสู้ มาแล้วระบบออโต้มาแล้วครับ งานออโต้มาแล้ว เออมาแล้วครบสูตรงานออโต้ก็มีครับสบายแล้วทีนี้ ต้องกดให้เมื่อยมือดูอย่างเดียว โอ้ยเป็นไงเรา ปล่อยเรือแบ็คเพร์ลมาไอ้นี่เลยโจมตี เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนใจเย็น ชิง ก็เจอพวกหีบพวกอะไรนี่ก็ มันจะเป็นรูปมือครับก็พยายามเก็บแล้วกัน มันได้ของอะในข้างหน้ามีแก สู้ก่อน โชใช้ชงช้าง อืมบึม อัตโนมัติหมดสกงสกิล บึบ โอ้ภาพคือดีอะผมว่า อ่านี่เจอบอสแล้ว ดูการต่อสู้กับบอสเลือดห้าหลอด อัดเข้าไป อัดเข้าไป โอ้โห เอยยืนชนเลยโจรท่านโจรสลัดของเรา นี่ โอ้โหโอ้โห โดนบอสเล่นงาน เออ เรียบร้อย กลับที่เมืองเยอะ Sun Tower จิ้มไปที่ โอ้ เพิ่มดาวครับ เป็นการเพิ่มดาว เอาตัวตัวละครตัวเดียวกัน สามตัวแล้วมาบวก เอามากิน ก็จะทำเพิ่มดาวได้ อ่ะ ชมกันต่อครับ ชมกันต่อ อาจจะยาวไปนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ แต่ตัวเกมมันน่าสนใจจริงๆ เอ้ยเราไม่กลับมาคุยกับท่านเขาก่อนแล้ว เผื่อท่านเขาให้ของ มีติดเครื่องไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับ เกมนี้ไว้เล่นฆ่าเวลาก็ดีนะ ภาพสวยด้วย ระบบออโต้แบบเราดูนั่งดูอย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวสำรวจก่อน มีอะไรให้สำรวจ โอ้ยได้ดาบมาดีนะไม่วิ่งผ่านไป งั้นพลาด มา ก็ตามสไตล์เกม rpg นะครับ ฟาร์ม หาเงิน หาอัญมณี หาน้ำยาครับ มาอัพตัวละคร ก็มีสุ่ม กาชาด้วย ให้ได้แบบตัวละคร ดีๆ เลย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 เพื่อนใจเย็น เก็บก่อน เพราะแต่ละตัวยังไม่มีของใส่ครบ โอ้ นี่น่าจะบอสจริงแล้วคันนี้ โอ้โห ดูครับ คือแบบดีอ่ะ ภาพเพิ่ม แบบนี้สิ ใส่เข้าไป อืม โอ้โหแต่ตีแรงมากเลย น่าจะไม่รอดตานี้ เลือดไม่ยุบเลย เนี่ยบอสของจริง คงต้องแพ้ไปตามระเบียบครับดูสภาพแล้วตายไปสองแล้ว โอ้โหดู โดนเผาอ่ะ อ๋อเขามีเนี่ยเขามีลูกน้องด้วยเป็นหมา ไม่รอดครับแพ้ครับ เรียบร้อย เฮ้อ นี่ครับ ตามนี้ เนี่ยมีแต่เติมเงินนะใครอยากเติมเติมได้เลย อ่ะ นี่ครับบรรยากาศในตัวเกมก็ประมาณนี้ครับเนี่ยเกมนี้ เนี่ย ระบบในตัวเกมเหรอ ก็ช่วงนี้ก็มีอีเวนต์นะเนี่ยมีขายเนี่ยขายตัวละครมีแพ็คนู่นแพ็คนี่เอ้ยฟรีรับก่อนเลยเรา โชว์นี่ นี่รายเดือน เอ้ยนี่รายอาทิตย์ นี่รายเดือนก็มีเนี่ยรายเดือนเนี่ยแบบฟรีก็มี เราใส่ฟรีแล้วก็ ประมาณนี้ เนี่ยมีทุกอย่างซับไฟเพชรตรงเพชรแดงขายเนี่ยทำไอ้นี่ก็ได้ครับเนี่ยเขามาทำอีเวนต์เขาเลยเนี่ยเนี่ยโอ้ยอยู่โหรับเยอะด้วยเนี่ยเคลียร์ด่านเก้านี่รับตั้ง แปดพันห้าร้อย เมตรน่ะเพชรแดงอ่ะ เนี่ยเติมงงเติมเงิน แอดเพื่อนได้ครับเนี่ย ก็มี น่าจะแค่นี้นะครับเนี่ย ไปอัญเชิญก็เนี่ย summon gate เนี่ยแต่มีหลายๆอันที่ยังไม่เปิดนะครับเนี่ยก็น่าจะเปิดไปเรื่อยๆตามเลเวลอะ เนี่ย summon เรา summon ได้อีกไหม มีเจ็ดอันอุ้ยเดี๋ยวหาเก็บอีกสามอันก่อน <coughs> จะได้เปิดทีเดียวสิบตัว ก็ คงจะมาแนะนำกัน ประมาณนี้ครับเกมนี้ ก็ถือว่า ภาพสวยเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ ใต้คลิปครับ ฝาก เข้ามารับชมกันด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย